ใครที่มีปัญหาปวดคอบ่าไหล่คิดถูกแล้วค่ะที่มาดูคลิปนี้ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะกับรายการ Health Me Fit เป็นรายการที่จะมาแนะนำการออกกำลังกายและการทำกายภาพบำบัดเพื่อแก้ไขปัญหาอาการปวดต่างๆสำหรับวันนี้ใครที่นั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลานานและมีอาการปวดบริเวณคอบ่าไหล่ปัญหาเหล่านี้จะแก้ไขได้เพราะเรามีวิธีมาแนะนำพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะท่าแรกนะคะเราจะมายืดกล้ามเนื้อบริเวณต้นคอกันนะคะให้นำมือประสานกันบริเวณท้ายทอยนะคะจากนั้นค่อยๆก้มลงนะคะยืดถึงจุดที่ตึงที่สุดนะคะค้างไว้ประมาณสิบวินาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นค่อยๆเงยขึ้นนะคะทำช้าๆนะคะทำท่าละสิบครั้งค่ะท่าที่สองนะคะเราจะยืดกล้ามเนื้อนะคะบริเวณข้างๆต้นคอนะคะเอาแขนข้างซ้ายนะคะไปไว้บริเวณเหนือใบหูข้างขวานะคะจากนั้นค่อยๆเอียงมาด้านข้างนะคะค้างไว้ถึงจุดที่ตึงที่สุดนะคะสิบวินาทีเช่นกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสร็จแล้วเปลี่ยนข้างนะคะเอาแขนข้างขวานะคะจับบริเวณเหนือใบหูข้างซ้ายนะคะจากนั้นค่อยๆเอียงมาทางด้านขวามือนะคะสิบวินาทีเช่นกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปเป็นท่าที่สามนะคะเราจะยืดกล้ามเนื้อบริเวณข้างๆคอเช่นเดิมนะคะแต่จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อคนละมัดกับท่าเมื่อสักครู่นะคะวิธีการนะคะเราจะยืดข้างขวาก่อนนะคะนำมือข้างซ้ายนะคะจับบริเวณเหนือใบหูข้างขวาค่ะจากนั้นค่อยๆเอียงไปทางด้านซ้ายนะคะและก้มลง สี่สิบห้า องศามองปลายเท้าข้างขวาค่ะยืดจนถึงจุดที่ตึงที่สุดนะคะค้างไว้ สิบ วินาทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสร็จแล้วเรามาเปลี่ยนข้างกันนะคะมายืดทางด้านซ้ายนะคะนำมือขวานะคะจับบริเวณเหนือใบหูข้างซ้ายค่ะจากนั้นค่อยๆเอียงศีรษะมาทางด้านขวามือนะคะและก้มมองปลายเท้าข้างซ้ายนะคะทำมุม สี่สิบห้า องศาเช่นกันค่ะค้างไว้ สิบ วินาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นค่อยๆเงยศีรษะขึ้นค่ะ ท่าที่สี่นะคะ เราจะยืดกล้ามเนื้อบริเวณแขนนะคะ ยื่นแขนขวามาข้างหน้าค่ะ จากนั้นนะคะนำมือซ้ายมาจับบริเวณปลายนิ้วมือขวาค่ะ ค่อยๆดึงเข้าหาตัวนะคะ ค้างไว้ สิบ วินาทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสร็จแล้วนะคะ ให้หมุนแขนนะคะ โดยที่ปลายนิ้วนะคะ ชี้ลงค่ะ แล้วเอามือซ้ายนะคะ จับบริเวณปลายนิ้วมือข้างขวาเช่นเดิมค่ะ ยืดถึงจุดที่ตึงที่สุดนะคะ ค้างไว้ สิบ วินาทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสร็จแล้วเปลี่ยนข้างนะคะ ยื่นแขนซ้ายมาด้านหน้าค่ะ นำมือขวาจับบริเวณปลายนิ้วมือนะคะ แล้วยืดดึงเข้าหาตัวค่ะ สิบ วินาทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสร็จแล้วหมุนมือลงนะคะ ให้ปลายนิ้วมือชี้ลงไปที่พื้นค่ะ และนำมือขวานะคะ จับที่ปลายนิ้วมือข้างซ้ายค่ะ ยืดดึงเข้าหาตัว สิบ วินาทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่ห้านะคะ เราจะมาบริหารกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่แล้วก็สะบักนะคะ หาผ้าขนหนูนะคะ ที่มีความยาวเท่าประมาณช่วงไหล่เรานะคะ จากนั้นนะคะ กำที่ปลายบริเวณผ้าทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วค่อยๆยกขึ้นนะคะ บริเวณเหนือศีรษะไป และนำลงไปไว้บริเวณสะโพกค่ะ และยกขึ้นค่ะ และลงมาบริเวณด้านหน้าค่ะ และยกขึ้นค่ะ ลงค่ะ ท่านี้นะคะ เราจะให้ออกแรงที่บริเวณหัวไหล่นะคะ แล้วก็บีบสะบักนะคะ ทำทั้งหมด สิบ ครั้งต่อเซตนะคะ สาม เซตนะคะ เมื่อมีอาการปวดทุกท่านสามารถทำตามขั้นตอนเมื่อสักครู่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ และถ้าหากใครนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลานาน และมีอาการปวดที่มากผิดปกติ แนะนำให้เข้ามาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ อาการปวดเหล่านี้จะหายได้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของแต่ละท่าน รวมถึงการออกกำลังกาย และการทำกายภาพบำบัดด้วยตนเอง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เรามาเรียกความ Fit with RJH ได้ใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ